สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูปุ๊กในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง แหล่งที่มาของความร้อนจากแหล่งอื่นค่ะ แหล่งที่มาของความร้อนจากแหล่งอื่น สิ่งมีชีวิตได้รับพลังงานความร้อนจากหลายแหล่ง เช่น พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ค่ะ พลังงานความร้อนจากปฏิกิริยาเคมี และพลังงานความร้อนใต้พิภพค่ะ เชื้อเพลิงต่างชนิดกันจะให้พลังงานความร้อนไม่เท่ากัน ดังนั้นเมื่อนำเชื้อเพลิงต่างชนิดกันมาต้มน้ำในปริมาตรที่เท่ากันให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น เชื้อเพลิงที่ใช้หมดไปน้อยที่สุด แสดงให้เห็นว่าพลังงานความร้อนมากเป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดค่ะ ประโยชน์ของพลังงานความร้อน ในชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพลังงานความร้อน ซึ่งเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ แต่รับรู้ได้จากการสัมผัสค่ะ เราใช้พลังงานความร้อนในกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การต้มน้ำโดยใช้เตาฟืน การทอดอาหารโดยใช้เตาแก๊ส การรีดผ้า และการหุงต้มค่ะ ดวงอาทิตย์ให้ประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตมากมายดังนี้ค่ะ 1. ให้พลังงานความร้อน ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่โลก 2. แสงแดดช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืช 3. แสงแดดช่วยในการฆ่าเชื้อโรค และให้วิตามินดีแก่ผิวหนังค่ะ 4. แสงแดดช่วยในการถนอมอาหาร 5. แสงจากดวงอาทิตย์สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ 6. ดวงอาทิตย์ช่วยให้รู้ทิศทางต่างๆได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเรื่องแหล่งที่มาของความร้อนจากแหล่งอื่น เราไปตอบคำถามกันเลยค่ะ โอ้โห เด็กๆเก่งมากทุกคนเลยค่ะ วันนี้ครูปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ